โจเซฟ สตาลินนะครับเกิดในเมืองกอรีประเทศจอร์เจียครับซึ่งในขณะนั้นอยู่ในเขตของจักรวรรดิรัสเซียนั่นเองครับเป็นลูกช่างทำรองเท้าครับและได้หนีออกจากบ้านขณะทะเลาะกับพ่อนะครับแล้วก็ถูกรองเท้าตบหน้าในช่วงปี พันเก้าร้อย ครับเขาได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกนะครับพรรคบอลเชวิกกับเลนินนะครับแล้วก็ได้ปล้นธนาคารในบ้านเกิดตัวเองครับเพื่อนำเงินมาสนับสนุนพรรคครับแต่ก็ไปไม่รอดนะครับถูกจับแล้วก็โดนเนรเทศไปอยู่ไซบีเรียครับเป็นแบบนี้หลายรอบนะครับพอกลับมานะครับเขาก็ทำงานในพรรคนะครับแล้วก็หน้าที่การงานเจริญขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากนั้นนะครับพรรคบอลเชวิกก็ปฏิวัติราชวงศ์โรมานอฟได้สำเร็จครับเลนินขึ้นเป็นผู้นำครับในปี หนึ่งเก้าสองสามครับเลนินตายครับสตาลินก็เลยได้ขึ้นเป็นผู้นำแทนครับเขาได้นำระบบคอมมิวนิสต์มาใช้นะครับห้ามทุกคนมีทรัพย์สินของตัวเองครับทุกอย่างต้องส่งเข้าส่วนกลางและห้ามนับถือศาสนาอีกด้วยครับในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเขาได้นำสหภาพโซเวียตชนะสงครามโลกร่วมกับสหรัฐอเมริกาครับโดยมีผู้เสียชีวิตประมาณ ยี่สิบ ล้านคนนะครับบางก็ว่าสตาลินนะครับเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ครับทำให้สหภาพโซเวียตกลายเป็นมหาอำนาจของโลกนะครับบางก็ว่าเขาเป็นทรราชที่บ้าอำนาจนะครับ